เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับลูกค้า เป็นรุ่น CYCLONE RE3 นะครับผมนะ คันนี้สวยๆเลยนะครับลูกค้านะ ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลย ตัดด้วยสติกเกอร์สีเทานะ แล้วก็มีโลโก้แดงนะฮะตามังกรแดงสวยๆแบบนี้เลยอ่ะผมแจ้งตำหนิตรงตัวถังนิดนึงนะฮะตรงนี้นะฮะเป็นรอยบุบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆเลยครับลูกค้าไม่เคยแกะเลยนะ ท่อนะเป็นท่อแต่งนะของ M4 นะครับเป็นท่อคู่นะฮะสวยๆเลยนะครับเจ้าคันนี้นะมีแฮนด์แต่งแล้วก็กระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยรถแบบมีทรงมาให้แล้วนะฮะไฟหน้า LED สวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับเพราะรถเลขไมล์แค่พันกว่าโลเพียงเท่านั้นเองนะครับ ล้อนะฮะเป็นซี่ลวดสลับกันนะครับสวยๆเลยนะฮะทั้งหน้าและหลังเลยนะ ระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติเลยครับลูกค้า เครื่องยนต์ฝั่งนี้นี่สะอาดกริบเลยนะฮะอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับตามการใช้งานเลยนะ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลย แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลยนะฮะได้ท้ายเดิมกันดีดเดิมจากโรงงานเลย ระบบไฟติดครบนะฮะทางร้านตรวจเช็คสวิตให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะเจ้าคันนี้เลขไมล์เพียง 1,600 โลลูกค้ารถสภาพใหม่กริบเลย แล้วที่สำคัญมีกุญแจมาถึง 2 ดอกเลยนะฮะเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่านะฮะ เสียงเพราะๆเลยครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ท่อปลาย M4 2 ออก 2 เลยนะฮะหากใครสนใจรถเท่ๆเลขไมล์น้อยแบบนี้นะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยฮะ